วิธีการเจาะลูกบิด เดี๋ยว <laughs> การเจาะลูกบิด วิธีการวัด วัดจากมุมนี้ มุมนี้ออกมาเนี่ยเกี่ยวอย่างนี้2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งศูนย์กลางจุดศูนย์กลางของลูกบิดเนี่ย ตัวนี้มันจะใส่ได้พอดีเนี่ยจะสวมไปพอดีเลย2 นิ้วครึ่ง แน่นอนอย่าให้ผิดพลาดอย่าให้หย่อนหรือตึงไปถ้าหย่อนไป เดือยมันจะเข้าไม่ถึง เดือยตัวเนี้ย มันจะเข้าไม่ถึงถ้ามันลึกไปเดือยจะเข้าไม่ถึงถ้ามันตื้นถ้ามัน ออกมาทางนี้เยอะไปเดือยมันจะโผล่มาเยอะ ต้องวัดให้พอดีตรงนี้2 นิ้วครึ่งตามมาตรฐาน ตัวเจาะ มี2 ตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง รุ่นใหม่เจาะตัวนี้เจาะเดือยตัวเดือยแฝงตัวเดือยเข้าไปนี่ เนี่ยวิธีการเจาะระหว่างตัวนี้แหละถอดดอกตัวนี้ออกแล้วก็เจาะตัวนี้เข้าไป ใส่เดือยตัวนี้ ตัวนี้ใส่ไปพอดี เอาเลยพูดมา
และมีการ
ไม่ได้ ผมไม่ต้องเตรียมต้องคุยเอาไปเลย ตรงนั้นต้องยอมไม่ยอมไม่ยอมจะไม่อยู่ อยู่แล้ว
อ๋อพี่น้องกันทางโน้น
ฮะ
พี่น้องกันทางเนี้ย
อ่านี่นะ
อืม
ตรงนี้ไอ้แม็กไอ้แม็กนี่จริงๆแล้วจริงๆแล้ว
อ๋อ
ไอ้แม็กไอ้ตรงนี้
เดี๋ยวนี้ออกแล้วดิ
ติดยามันตรงนี้
อ๋อ
ไม่ติดก็ติด